ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับอาวปานเนาะค่ะ อาวปานนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นผีเนาะค่ะ ผีผู้หญิงเนาะค่ะย่างออกมาจากป่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ โตดำๆใหญ่ๆเนาะค่ะสูงๆเพิ่นว่าเนาะค่ะย่างออกมาแล้วก็กลับเพศเป็นคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ กลับเพศเป็นคนกะเป็นโตขาวๆเพิ่นว่าเนาะค่ะขาวจุนพูนเพิ่นว่าเนาะค่ะ อาวปานนี่เพิ่นเห็นเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้กอดเนาะค่ะ กอดแล้วเพิ่นก็ได้จับเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้จับได้บาย ผีกลายเป็นคนนั่นเนาะค่ะ ความฝันของอาวปานสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของอาวปานพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ อาวปานค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะเอาปานค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับอาวปานเนาะค่ะ เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังไดก็ให้อาวปานนี่เล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะ เอาเว้าความฝันให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ฝันว่า ฝันว่าอั่นเป็นแม่หญิงย่างมาหานะย่างออกมา
อืม
แต่ในป่าในดงพุ่นล่ะ
ค่ะ
แต่บ่ฮู้จักคนดอก
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นปาโตมาบอกง่ายๆซะเพิ่นปามา
อืม
โอ้ ปลาเปือย
ไม่ยิ่งเปลือยกายเนาะ
เปลือยกายมาค่ะ
แต่ว่าหันหันหันบ่แม่นคนแม่นบ่
บ้านเพิ่น บ่บ่แม่นคน
แปลงร่างเป็นผู้หญิง
แปลงร่างเป็นแม่หญิง
มาแต่ในป่า
เออมาแต่ในป่าจักอยู่หม้องไหนบ่รู้คือกัน
อ๋อค่ะ
ฝันว่าได้กำเพิ่นน่ะนะกำนมเพิ่นน่ะ
โอ
ได้ได้กำนุ่มจับนุ่ม
ก็เล้ย แม่นสองข้างก็เลยแปลเป็นห้าห้า
อืม ได้
กับห้า
มือ
ได้กำทั้งสองเลยบ่ค่ะ
ศูนย์ ทั้งสอง
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยแปลเป็นห้าห้านะตัวเดียว
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็แปลใส่ห้าห้าเพราะว่ามือสองมือเนาะ
ก็เอาไปคิดเบิ่งนะ คิดวิญญาณเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะ
เที่ยมันออกเออ
ผู้หญิงผู้งามบ่
ก็งามอยู่แต่ว่ามันเป็นผีนั่นล่ะ
เป็นผี
ค่ะ แต่ว่าเห็นเห็นเห็นครั้ง
บ่แม่น
ครั้งแรกนั้น
แปลงร่างมาเป็นคนซื่อๆ
อ๋อ ตอนแรกนั้นมา มาเป็นผีบาดนี้ย่างมาจังเป็นคนบ่ค่ะ
แม่นยังเป็นคน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะบ้านนี้ก็มามาแปลงร่างเป็นผู้หญิงเนาะ
แม่น
เป็นผู้หญิงผู้งามแม่นบ่
คนงามอยู่คนงามได้เติบนะ
บ้านนี้จังไดจังเว้าจังไดจังไดไปกำนุ่มเพิ่น
มันในความฝันเนาะจักสิว่าจั่งใดกำเอาโลด
เพิ่นก็บ่ว่า
อืม
ฝันก็บ่บ่ว่าหยัง
หยัง เพิ่นเพิ่นแปลงร่างเป็นผีแล้วเพิ่นย่างเข้ามาหาอาวแม่นบ่
แม่น ย่างเข้ามาหา
บ้านนี้ก็อาวในในความคิดนั่นคิดจังไดจังไดกำนุ่มเพิ่นหรือว่าเพิ่นยั่วหรือว่าเพิ่นจังไดอยู่บ่
ก็บ่ยั่วบ่หยังแต่ว่าในความฝันมันกำมโลดนะ
เนี่ยเพิ่นเปลือยกายมาแล้วเนาะ
สั้นๆฝันสั้นๆอืมเฮ็ดจั่งใด
ค่ะ เปลือยกาย
<laughs> ในความฝันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าผีคนนั้นก็มาคนเดียวเพิ่นเนาะ
อืม มาคนเดียว
ออกมาจากป่าซ้ำ
ออกมาจากป่าจักแม่นป่าอยู่หม้องใดนะโมโหคือกัน
อ๋อ
ค่ะ
เอาเป็นข้อคิดเบิ่ง
ค่ะ
แปลเป็นเลขน่ะบ่ห้าห้ากับห้าศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
หรือ
คันสามตัวบ่
ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ก็ได้
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เออ
ศูนย์
ศูนย์
คือสิเอาจั่งซี้ก็ได้ก็สามตัวห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์ก็ได้เนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปคิดเบิ่ง
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ก็แม่น
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นเป็นผีแล้วเนาะ
นะ อืมมันเป็นผี
มาแปลงร่างได้ได้ได้จับ
จังไดก็เป็น
มา
ได้ได้กำ
แม่
เพิ่นมาหานั่นบ่แม่นโตคนเด้
นี่
โอ้
อืม
มาใกล้ๆจึงรู้ว่าโตคน
อืม
อืม
เป็นเป็นเงาหรือเป็น
เป็นเงามาเลยเป็นบอกง่ายๆผีนั่นน่ะ
อ๋
ค่ะ
อืม
อ
มาใกล้ๆเพิ่นจึงแปลงร่างเ
อื
โอ้
ป็นคน
ม
เป็นคนผู้งาม
เพิ่นเปียกปาโตมาเบิดบ่ได้นุ่งผ้านุ่งหยังเลย
โอ
เปลือย
อืม
้
กายผีเปลือยกายเนาะ
เปียกเปียกกาย
บ่แม่นสีขาวจุนพูนจุนพูนมาบ่ค่ะ
ค่ะ
เออจั่งซั้นล่ะ
โอ้ค่ะ
บ้านนี้
มาที่แรกมันเป็นผีอยู่
ค่ะ
อืม
จักมันอยู่หม้องไหนมันเป็นป่าทึบป่านั่นรกแรง
ค่ะ
เอาเป็นข้อคิดเบิ่ง
ค่ะ
อันเลขตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ห้าห้ากับศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ห้าศูนย์ คันจะเอาเป็นสามตัวบ่
ค่ะ
ห้าห้าศูนย์ก็ได้
ห้าห้าศูนย์
อืม
ห้าห้า
ก็ได้
เออ
ศูนย์เนาะ
ห้าศูนย์ศูนย์ก็ได้
ห้าศูนย์ศูนย์
ค่ะ
มันก็บ่หลายก็สามขุม
ค่ะ
ผีตายก็เป็นศูนย์เนาะ
แต่ว่า เปลือยกายมาแล้วบ้านนี้ก็บ่เป็นตาย้านแม่นบ่
อืมเอาไป เป็นข้อคิดเบิ่งแล้วแต่สิจับเอานะ
ค่ะ
จับเอาตัวใดมาใส่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
อันผีมานี่เพิ่นนะเพิ่นหน้าเละอยู่บ่ค่ะ
มันใกล้เคียงกันนะ นะ
ผีเพิ่นหน้าเละบ่เพิ่นมา
มันมันก็บ่ได้ก็มาเป็นโตลำมาเลยนะ
โตดำ
ที่แรกตัวดำ
มาใกล้ๆจังแปลงร่างเป็นคน
จังขาว โอ
อ๋อ
ว่าง่าย
้
แต่ว่าในในในความ
เพิ่นตั้งย่างมาให้กำเอาซื่อ
ค่ะ
อ๋อ
ในความฝันอาวนี่ก็
ๆในความฝัน
ก็สิบ่คิดย้านเนาะ
มันหูเมื่อมามันก็คิดอยู่
ค่ะ
อ๋อ
จั่งใดล่ะ
หัวเมื่อมาแล้วคิดหนักอยู่
คิดย้านแหน่
ก็คิดย้านอ
เรื่อง
อยู่เด้
ยู่
คิดย้านค่ะ
ค่ะ
<laughs> บัดมามาเป็นตาย้าน
อืม
ค่ะ
ใหญ่สูงพู้นเด้มา
อุ๊ยค่ะ
ค่ะ
จักสิว่าจั่งใด
ค่ะ
ในความฝันเนาะ
แต่ว่า เอาไป ลองเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
คิดเบิ่งเออ
ค่ะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะค่ะ
จับตัวใดใส่ก็ได้มันใกล้เคียงกัน
คือ คืออาวแปรนี่ก็มือมือมือสองข้างนี่ก็ห้าห้าบานนุ่มศูนย์
มันก็ฝันคือเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นุ่มศูนย์เนาะ
ค่ะ
ศูนย์ห้าห้า
แต่ว่าแปลบ่คือเพิ่นจริง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าความความฝันกับ
นี่ไป เพราะว่าเมื่อมันก็หาอยู่แล้ว
ค่ะ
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 อันนั้นมันก็ศูนย์อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแปลไปจั่งซั้น
แต่ผีตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ
อืม
ค่ะผีก็เป็นศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
ห้าศูนย์ก็แม่นศูนย์ศูนย์ก็แม่นห้าห้าก็แม่น
อืมค่ะ
หรือมันใกล้เคียงกันเบิด
ค่ะ หมุนเอาเนาะ
หมุนเอาเอาเอาไปคิดเบิ่งหรือสิซื้อสามตัวก็ได้
ก็
ค่ะ
ก็ซื้อว่าเลขตัวเดียวจะมาหักหมุน
สามตัว
แม่น
ค่ะ
จับแซวก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวหน้าตัวหลังมันก็ใกล้เคียงกันอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ หมุนตัดหน้าตัดหลังเนาะเพราะว่า
อืม เออหมุนกำหน้ากำหลัง
ฝัน ฝันมื้อใดน้อค่ะนี่
เมื่อวาน
โอ้ ฝันคืนวาน
อืม
ตอน
เนาะ
มาช่วงหนึ่งบ่ฝันเลยเนาะ
ค่ะ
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 แต่วันนี้ก็ฝันเมื่อวานนี่ล่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลุกขึ้นมาก็บอกให้เพิ่นฟังอยู่
ๆ ค่ะ
ค่ะ
นอนอยู่
ก็บ่แน่เนาะ ห้าศูนย์
อืม
ก็
แต่บ่แน่
โดนเติบแล้วเดะบ่ได้มาเนาะ
แม่น
แบบที่
ค่ะ
ก็อาจจะกลับมาอีกก็ได้
ว่ามัน มันบ่ได้ออกโดนเลย
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
แต่ว่าอัน
พิจารณาเอาเนาะ
ห้าห้านี่มันใกล้เคียง
ค่ะ
ของหมู่นั้นใหม่เบิดเนาะของแม่ลุงน้อยเนาะ
ฮะ
อื
ค่ะ
ม
ตัวนั้นบ่ใหม่ตัวห้าห้า
ค่ะ อืม
มันก็ใกล้เคียงกันเด้
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไฟไหม้บ้านเพิ่น
ค่ะ
อืม
ใกล้เคียงตัวนั้นเป็นหยังมันจังบ่ไหม้บ่ฮู้คือกัน
ค่ะ
ไฟไหม้บ้านผู้ใดน้อค่ะ
แม่นกน้อย
นงน้อยอุไรพร้อม้
โอ
ก็อันนี้เพิ่นก็ห้าห้าเนาะค่ะเนาะ
มันมันมันก็มันก็ใกล้เคียงกันกับห้าห้าคือ
ค่ะ
ค่ะ
กันตัวมันบ่ไหม้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้เคียงบ่แน่
ค่ะ
ออก
ค่ะ
อืม
คือกัน
ค่ะ
แต่นี่เรียกฝันดอกนี่ห้า
ค่ะ
ค่ะ
ห้านี่แปลใส่ห้าห้ากับห้าศูนย์
ตัวนี้แต่ใส่หาหาก็คือได้กำนมเนาะจับนมมือมือสองข้าง
เออ
จับข้างละหาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นผีกระสุน
ห้าหนึ่งก็ได้นมเป็นหนึ่งก็ได้
นุ่มก็เป็นหนึ่งก็ได้เนาะ
กันเนาะ
อืมกันไว้
กันไว้
ค่ะ
ค่ะ
มาแตะเว้าได้นี่
ค่ะ
อืม
มาพูนมา
ค่ะ
ร้านมาก่อน
ค่ะ
ค่ะค่ะกันก็ได้เนาะ
บ่ได้เว้าให้ฟังเลย
กัน ห้าหนึ่งเนาะเอาเนาะ
เออเออหา
แม่นค่ะ
ค่ะ
หนึ่งซื้อขึ้นซื้อลงเว้าง่ายๆซะ
ศูนย์หาหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแต่สิ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปคิดเบิ่ง
เอาไป
เอาไป
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะสำหรับ
ซื้อกลับหน้ากลับหลังล่างบนซื้อโลด
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณอาปานเนาะค่ะเนาะ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้
แม่นไก่ฝันไก่เคียงก็เพิ่นนี่แหละ
เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของพ่อปานเนาะค่ะ
ะ
พ่อปานนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงเปลือยกายออกมาจากป่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตอนแรกนี่เพิ่นเห็นออกมาตัวดำๆใหญ่ๆสูงๆเนาะค่ะ เพราะว่ามาฮอดพ่อปานแล้วเพิ่นก็แปลงร่างเป็นคนค่ะกะโตขาวจูนพูนเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่เปลือยกายค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็หนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งกับห้าห้าเนาะค่ะกะสองพฤษภาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาเป็นไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของพ่อปานเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ